กันตั้งแต่เมื่อวาน
โดน มาแล้วหนึ่งแต้ม ต้องเก็บเสียงที่สุดครับ เดี๋ยวฝูงหนี อื
เฮ้ยอะไรวะ
ม เอายกขึ้นมาฮึบหนึ่งแต้มเก็บเสียงเก็บเสียง
เขาจับใส่ทีโอเค
อันนี้เบ็ดสามทางเล็กใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องเบาที่สุดนะครับเดี๋ยวเจ้าของบ่อเห็นนะ
เฮ้ย บอกเขาแล้ว
<laughs> บอกเขาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาตื่นยังไม่รู้
เจอแล้วค่ะ
โอเค
อือหือ
ปลานิลหรือเปล่า
อืมน่าจะโดนค่ะ
โอ้โห แป๊บเดียวสองตัว สวยงาม นี่
ระวังระวัง
โอ้ยโดน
เฮ้ย
นี่
มาว่ะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใหญ่หรอก เฮ้ยใหญ่เว้ยใช้ได้เว้ย
ไอเอ็มที่หกค่ะอืม อุ้ย โอ้มาเลยวะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก อู้ โอ้ พี่เต้า น่าจะโดเล็กป่ะ ตรงเนี้ย น่าจะใช่ ส่งแล้วส่งอีกกึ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 ก ใช่รอยฟัน สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อันนี้เราอยู่ที่
สองร้อยไร่ค่ะ
สองร้อยไร่ลุงพล
ใช่
ก็เมื่อวานนี้น้ำไหลเราไปซัดกระสูบซะหกตัว กับปลาหนังสิบกิโลอีกหนึ่งตัว
ค่ะ
วันนี้ติดใจไม่รู้ว่าน้ำยังไหลอยู่หรือเปล่า
เราเลยมาแต่เช้าเลย
เพราะเมื่อวานนี้คือน้ำนามทะลักเข้ามาในบ่อนะฮะ
ค่ะ
ในบ่อทรายแห่งนี้นะครับแล้วก็ เอ่อปลากระสูบมันก็ไปออไงแต่ถ้าวันนี้น้ำนาไม่ไหลมาเนี่ยน่าจะยากก็ต้องขนเรือกลับ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวลองดูวันนี้มอเตอร์ไกด์ไม่มีเหมือนเดิมก็พายกัน สองแรงพาย ไปเอาเรือลง
ลุย วันนี้สวนน้ำปะเนี่ย มีน้ำไหลอยู่ เหมือนเดิม
แต่ปลานี่สิ
เราต้องดูปลานะคะ ว่าจะขึ้นไหม
เราต้องเข้าหมายเบาๆเลยครับ เตรียมเหยื่อเตรียมอะไรพร้อมแล้วใช่ไหม
พอแล้วค่ะ
ใส่ไปสามทางนะ
ใช่
โอเค เมื่อวานหกวันนี้ต้องทำลายสถิติไหมเนี่ย
ตอนนี้เจ็ด อุ้ยปลาขึ้น
ดีขึ้นวันละนิดก็ยังดี เหมือนมีปลาอยู่หน้าช่องจริงครับเนี่ยแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะฮะ เดี๋ยวลองตีดูก็รู้ครับ เนี่ย คือปลานิล เนี่ยปากนิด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 
อืมมีปาก
เออ เออเหมือนเหมือนปลานิลว่ะดูปากเลย แสดงว่าน้ำที่มาใหม่เนี่ยมันอาจจะแบบ มีอาหารนะ มันเลยมารอนตรงนี้เต็มเลยโห
ก็ตั้งแต่เมื่อวาน
โดน มาแล้วหนึ่งแต้ม ต้องต้องเก็บเสียงที่สุดครับ เดี๋ยวฝูงหนี
อุ้ย
อื
อะไรวะ
ม เอายกขึ้นมาฮึบหนึ่งแต้มเก็บเสียงเก็บเสียง
เขาจะไฟที่โอเค ฟัง
อันนี้เบ็ดสามทางเล็กใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องเบาที่สุดนะครับเดี๋ยวเจ้าของบ่อเห็นนะ
เฮ้ย บอกเขาแล้ว
<laughs> บอกเขาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาตื่นยังไม่รู้
เจอแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเขาหันไปอะไรนะ
ก็บอกปืนมา
ไป <laughs> น่าจะนอนอยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> ยกปล่อยเบาๆนะฮะ จังหวะที่เราโรยเหยื่อลงไปเนี่ย หางเขาจะทำงาน ยกปล่อยแบบสายหย่อนๆ
อื้อหือ
ปลานิลหรือเปล่า
อืมน่าจะโดน
โอ้โห แป๊บเดียวสองตัว สวยงาม
อืม
นี่
ระวังระวัง อุ้ย ทำไมพอมันกินแล้วมันย้อนไวจัง
ย้อนทุกตัวเลยเหรอ
ใช่ย้อนมาทางเนี้ย นึกถึงตัวใหญ่ๆอ่ะ เมื่อก่อนนี่เป็นโลเนาะ
อืมมันอาจจะมีเยอะไง อาหารไม่เพียงพอเลยตัวแค่นี้
เฮ้ยอะไรอะชะโด
อะไรวะ
ชะโดใหญ่
เลิก
ใช่ เห็นลายเลย พี่ตั้มตีดิเตะอะ มันจะกินปลายางปลาชะโดอ่ะ
กินไอเปาเคยได้ไง
มันไม่รู้เลยว่าความตายรอมันอยู่ เยอะเลย อื้อหือ
กัดเหรอ
พี่ตั้นเน้นๆนะถ้ากัดอะ ตั้งใจนะ กัดนั้น อื้อหือ
โอน
เสียตั้งใจแบบเนี้ย
โอ้แล้วมันไส้ สวย
อุ้ยตัวนี้เอ้ยมันโดนกัดเหรอ หรือว่าอะไร หรือว่าโดนกัดนี่ แต้มที่สามค่ะ อืม พี่ตั้งไม่ตีเลยเหรอข้างหน้านู้นเฮ้ยใช่ปะ
เออ ตัวดำปีเลย
ใช่เป็นโลอะ ตัวนั้นแหละที่อยู่ตรงนี้แหละ พี่ตั้มตีเลย เบาๆเออนั่นแหละตีนั่นแหละ
ตีเรียกกระสูบได้ใช่ไหม
อุ้ย อื้อหือ
กระสูบนี่แหละกัด
ไม่เรียกเหรอ เฮ้ยโดนเหรอ ไป
กระสูบ
เฮ้ยมาว่ะ
ตัวนิดนึง
นี่ กำลังบอกเลยดูว่าฝูงหายไปแล้ว
เดี๋ยวสับกันหน่อยก็อืมมันโฉบไปเลย หลังจากตีมาสักพักนะครับมันรู้แล้วนะฮะตอนนี้เรากดมาเท่าไหร่สี่แต้มปะ
ค่ะ
มันออกไปข้างนอกแล้วครับเดี๋ยวเราต้องเว้นไว้หน่อยเนาะ
ใช่
ก็ไปลองหาตีชะโดตีอะไรเออลองดูเหลี่ยมอื่น
เรียบอื่น
เดี๋ยวเราพายออกไปก่อน
อุ้ย โอ้มาเลยวะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก อู้ โอ้ พี่ตั้ม น่าจะโดเล็กว่ะ ตรงเนี้ย น่าจะใช่ ส่งแล้วส่งอีกกึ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 ก ใช่รอยฟัน มันกินไม่เข้าอ่ะดิ เนี่ยชัดเลยจะโดเล็ก นี่อ่ะ <laughs> ว่าและมันกัดกวนจัด
โอ้โห ตื้ออยู่นานเนี่ยเราก็นึกว่าปลาช่อนหรืออะไร
ชะโดเล็ก
ที่ไหนได้โดป๊อก อ่ะตอนนี้ก็ทิ้งช่วงมาหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองไปตีกระสูบเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าฝูงมันกลับมาหรือยังกลับแล้ว
มีตัว
ขึมๆเหมือนฝนจะตก
นี่ไง
เอาละ เอาละกระสูบหรืออะไรมันใหญ่ยังอะ
กระสู้
ย้อนไวจัดอ่า
เออ
เวลาติดเบ็ดสามทางนะครับหลุดยากฮะยังไม่เคยหลุดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าต้องเว้นช่วงจริง ฝนจะมาแล้วเนี่ย นี่ถ้าฝนตกนี่เหนื่อยเลยนะ ลมพัดมานี่นะเราต้องย้อนไปตรงนู้นนะครับรถจอดตรงนู้น คลื่นก็แรง โอ้ยโดน
เฮ้ย
นี่
มาว่ะ
อุ้ยสู้ด้วยสู้ด้วย
เฮ้ยยังไงเขาจะ ยกว่า ตัวใหญ่เหรอ
ไม่ใหญ่ ตัวใหญ่เว้ยใช้ได้เว้ย
ไอเอ็มที่หกค่ะนี่
ตึงเลย
อืม
สวยงาม
อืมอืม
เหมือนฝูงนี้มันใหญ่ขึ้นไหม
เต็มเลยพี่ตั้ม
ฮะ
ปลาอะไรไม่รู้ตามมากัดอะ
ก็นั่นแหละ
เอ้ยหยิบไปเลยดิ เฮ้ย นาทีเจ็ดมาค่ะยังไวฝูงเข้าเมื่อกี้ คลื่นแรงเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวหลุดนะ
ออกมานี่ออกมานี่มันจะไปไหน ฮะ ทะลุเป้าแล้ว
เข้าจะเว็บใหญ่
นี่ครับสรุปผลงานวันนี้นะครับกระสูบทั้งหมดแปดตัวแล้วก็มีชะโด
หนึ่ง
ไซส์เขื่อง
เครื่องสองขีด
นะ ก็วันนี้ถือว่าทะลุเป้านะครับเราตั้งเป้ามาแค่เจ็ด
ค่ะ
วันนี้ไปแปดไปเก้านะครับก็นู่นเจ้าของบ่อมาแล้วกลับเราต้องกลับก่อนหมิว ขับรถมาแล้วน่ะ
ถ้าต้องต่อยเต็มถัง
ไปไปไป <laughs> โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ฝากไว้ด้วยนะครับปลายางหัวจิกจะเต็มนี่แล้วก็สองร้อยไร่ลุงพลนะครับไม่ว่าจะตกปลานิลปลาหน้าดินตีเหยื่อปลอมนะครับที่นี่ก็มีเกือบทุกชนิด
ย ค่ะ